老师นุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของปีนักษัตรกันนะลูก วันนี้นะคะเราจะขึ้นว่า你属什么你属什么คุณปีนักษัตรอะไร อย่างเช่นเราซื้อนุ่นปีกุลใช่ไหมลูกเราซื้อนุ่นก็จะบอกว่า我属猪我属猪ทีนี้มาดูกันนะคะว่ามันมีปีอะไรกันบ้างเนาะ 我属我属我属鼠นะคะ我属鼠ฉันปีชวด我属牛ฉันปีฉลู我属虎ฉันปีขาน อันนี้ต้องเป็นปีขานนะคะนั่นเรายังไม่ได้แก้นะคะต่อไป我属兔我属兔ฉันปีเถาะ นะคะ我属龙我属龙ฉันปีมะโรง我属蛇我属蛇ฉันเสือนะลูก我属蛇ฉันปีมะเสง我属马我属马ฉันปีมะเมีย我属羊我属羊ฉันปีมะแม่นี่ต้องเป็นปีมะแม่เนาะ我属猴我属猴ฉันปีวอก我属鸡我属鸡ฉันปีระกา我属狗我属狗ฉันปีจอ และอันสุดท้ายคือ我属猪我属猪ฉันปีกุล โอเค วันนี้มีแบบฝึกทักษะง่ายๆสั้นๆนะคะลูก ตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก็คือปีมะเสงใช่ไหมลูกก็คือรูปงูเล็กใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดย้อนดูคำศัพท์เนาะอาทิตย์ที่แล้วเราก็จดกันแล้วเนาะ แล้วก็ ช่องแรกนะคะ ให้เอาพยัญชนะใส่นะคะ ช่องที่สองก็คือพยัญชนะรวมกับสระนะคะ และช่องที่สามก็คือคำแปลนะคะ วาดรูปให้เรียบร้อยทำลงในสมุดนะคะ อย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เสี่ยเสี่ย同学们。